หลาย ขอบคุณ 5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ก็สิได้ไปอันนั่น คันผู้ใดตรวจสอบสิทธิ์แล้วสิขึ้นรูปนี้เด้อพี่น้อง ขึ้นรูปนี้เด้อ คันผู้ใดไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วมันสิขึ้นหน้านี้ละ ของอันอิหยังก็เขาเอิ้น หวัดดีค่ะ โอ้ย 10 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณรัฐบาลเด้อ ผู้ข้าบ่มีเงินในบัญชีจักบาทเด้อ มีอยู่อันหน่อยๆ บ่มีหลาย บัญชีละ 100 พอดีกับสิได้เงินมาให้ค่านมหลานแล้วบัดนี้ ได้ค่านมหลาน ได้ค่าเลี้ยงหลานแล้วพี่น้อง ขอบคุณทางรัฐบาลเด้อ ได้อันนั้นผู้ข้าสิได้อันเงินเอาไปให้ค่านมหลาน เอาไปค่าเลี้ยงหลานเนาะ สิได้ซื้อนมให้หลานกิน ซื้อนมให้หลานก็กระตุ้นเศรษฐกิจคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย ลูกหลานกำลังกินนม บัดนี้ก็สิไปอันนั่นก่อน เพราะว่าบ่ได้ส่งเงินเข้าอันนั่นโดนแล้วเนาะ เขาตัดบัญชี ไปถามเขา บัดนี้ก็เลยสิไปเฮ็ดอันบัญชีอันที่เขาส่งเข้าอันของผู้เฒ่าเฮาเนาะ อยู่ ธ.ก.ส. เนาะ ผู้เฒ่าเฮา เพราะว่าป้าเดือนเป็นผู้เฒ่าเนาะ ป้าเดือนก็อายุหลายแล้ว ได้เป็นผู้เฒ่าแล้ว ก็สิไปพุ้นล่ะ ไปผูกพร้อมเพย์พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปถามเบิ่งธนาคาร อันแต่ก่อนเจ้าของเคยเฮ็ดอันคนละครึ่งเนาะ บัดนี้ก็บ่ได้ไปฝากจักเทื่อ อันบ่มีเงิน เขาเลยตัดของป้าเดือนออกแล้ว สวัสดีค่ะ นางไล่ เอา <laughs> ยายโฉม สวัสดียายโฉม โอ้ย ยายเอ้ย สวัสดีเด้อ ข้อยดีใจมื้อนี้ สวัสดี 11 ล้านดวงใจ มาแล้ว มาแล้ว อันนั้นมาแล้วพี่น้อง จั่งว่าดีใจ กำลังมาเว้าให้พี่น้องเฮาฟังอยู่นี่ล่ะ สิทธิ์อยู่อั่นโครงการเงินหมื่นของรัฐบาลแจกหั้นนะ บัดนี้ไปตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้ว เห็นบ่นี่ เขาขึ้นอันนี้แพร่แว่ให้เราเห็นบ่ เขาขึ้นว่า อันคุณสิได้รับเงินวันที่ 27 พะนะ เขาขึ้นว่าจั่งซี้ ยินดีด้วยได้รับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านผู้สูงอายุ ว่าซั่น ตรวจสอบสิทธิ์มื้อวันที่ 21 กับ โอ้ วันที่ 27 มกรา 2568 ก็สิเงินโอนเข้ามาว่าซั่น เลยว่าอันไปเบิ่งอยู่อันธนาคาร อันที่อันเคยอัน <coughs> เอาเลขบัญชีให้เขาว่าสิส่งเงินโอนมาให้อันงวดนั่นล่ะ ที่อันมีเรื่องมีราวกันดีๆ ล่ะ บัดนี้ก็เลยอัน เขาตัดสิทธิ์ออกแต่โดนๆ พุ้น แต่หลายปีแล้วบ่ฮู้ มาแต่ไปเบิ่ง บัดนี้ก็สิไปผูกพร้อมเพย์กับธนาคารใหม่บัดนี้ เลยไปยกเลิก บ่ฮู้ว่าเฮาบ่ได้ส่งเข้าบัญชีโดน บ่ฮู้ว่าเขาตัดบัญชีเฮาออกเนาะ ก็เลยไปตรวจสอบมื้อนี้ไปกับไอ้กร ก็เลยไปยกเลิก ยกเลิกแล้วสิไปเฮ็ดใหม่ เฮ็ดธนาคารใหม่บัดนี้ ธนาคารซุมเขานั่นน่ะ ขอบคุณ 10 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 10 ล้านดวงใจ ก็สิไปเฮ็ดกับธนาคารใหม่ล่ะ เพราะว่าเฮาสิได้ไปผูกพร้อมเพย์ใหม่อีกเนาะ กับธนาคารพุ้นล่ะ ธนาคารของรัฐพุ้นล่ะ มีธนาคารของรัฐก็สิไปเฮ็ดของรัฐพุ้นเนาะ ไปตรวจสอบ มื้อนี้ก็ไปแล้ว ทางธนาคารนั่นเขาเลยบอกให้ว่า ให้ไปหาธนาคารแล้วให้ไปยกเลิกเด้อว่าซั่นว่า เพราะว่าหลายปีเฮาบ่ได้ส่งเงินเข้าธนาคารเนาะ มันบ่มีเงินส่ง หลายปีแล้ว เฮาก็ปล่อยให้มันเป็นสมุดว่างอยู่ เขาก็เลยยกเลิก หลายปีเขายกเลิกเฮาแล้ว เฮาก็เลยไปยกเลิก ให้มันเป็นกิจจลักษณะก่อนซั่นเด้ ก็เลยสิอันนั่น จั่งค่อยสิไปเฮ็ดใหม่ มื้ออื่นพุ้นล่ะจั่งค่อยสิไปเฮ็ดใหม่ มื้ออื่นจั่งค่อยไปเฮ็ดใหม่ ผูกพร้อมเพย์ใหม่พี่น้อง ขอบคุณ 4 ล้านดวง